รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจัดกิจกรรม เอ็น บี ที Pitching Day การนำเสนอเพื่อชิงทุนรางวัลนักวิจัยหน้าใหม่ อาร์ เอ็ม ยู ที แอล New Blood Transfusion
สถาบันวิจัยและพัฒนาร่วมกับกลุ่มแผนงานใต้ร่มพระบารมี สถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จัดกิจกรรม เอ็น บี ที Pitching Day การนำเสนอเพื่อชิงทุนรางวัลนักวิจัยหน้าใหม่ อาร์ เอ็ม ยู ที แอล New Blood Transfusion ระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมคุ้มภูคำจังหวัดเชียงใหม่ ภายในงานมีกิจกรรมการนำเสนอโครงการในรูปแบบการ Pitching เพื่อพิจารณารับทุนสนับสนุนการดำเนินงาน โดยมีการนำเสนอผลงานทั้งสิ้น สามสิบหก โครงการประกอบด้วย สาม กลุ่มหลักได้แก่ หนึ่ง กลุ่ม Soft Power and Well-being สอง กลุ่ม Smart Agri สาม กลุ่มเทคโนโลยี and ไอ โอ ที โดยมีบุคลากรสายวิชาการและสายสนับสนุนมทรล้านนาทุกเขตพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม CLINIC Proposal ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้ในเรื่องการลดปัญหาหรือจุดอ่อนของธุรกิจ หรือ Pain Point ให้กับนักวิจัย ทั้งในด้านการเขียนข้อเสนอโครงการ ด้านงบประมาณ และระเบียบการเบิกจ่ายงบประมาณและพัสดุ ผ่านรูปแบบการอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยวิทยากรจากกลุ่มงานเบิกจ่ายและกลุ่มงานพัสดุกองคลังมทรล้านนา และเทคนิคการพิชชิ่ง โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยโทสุรพินพรมแดน รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนานักวิจัยหน้าใหม่ อาร์ เอ็ม ยู ที แอล New Blood Transfusion หกเจ็ด พลังนิสิตนักศึกษาเพื่อชุมชน สร้างการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาชุมชน สังคมด้วยศาสตร์พระราชา ร่วมกับการบูรณาการงานวิจัยกับการเรียนการสอน ภายใต้แนวคิด กินได้ ใช้ได้ ขายได้ อยู่ได้ ธริตีธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน